โยสวัสดีครับทีมดอนฮวนนะครับ วันนี้ DonjuanReturn พอดแคสต์ก็มาถึง EP ที่ 35 นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าประเด็นกันนะฮะ ไม่ได้เจอกัน 2 สัปดาห์ทำอะไรมามั่งอัปเดตชีวิตหน่อยดิ
โอ้โห ตรงนี้มันเป็นโลกบูพิวไม่ใช่เหรอพี่พูดไม่ได้
ไป มี เฮ้ยรอยหายไปแล้ว
อ๋อแน่นอนพี่จะเอารอยใหม่ไหมล่ะ
รอย ให้ผู้ชมดูดิ ให้ท่านผู้ชมดู
นี่ครับ
รอยหายไปแล้วครับ อ๋อในที่สุดรอยแอดพูก็หายใน EP ที่ 35 นะครับ
ให้มันหายเถอะพี่6 EP แล้วพี่
7 7 28 29 30 31 32 33 34 35 8อ่ะ
7เลย โอเคก็
8 EP อ่ะ
ไว้รอ EP หน้าเนาะ
เดี๋ยว EP หน้ามาดูกันนะครับว่ารอยแอดพูจะมีตรงไหนอีก อาจจะโดนกัดที่อื่น
<laughs> อันนั้นซอมบี้แล้วพี่
แล้วได้ไปหาคนเดิมมายัง
ไม่ได้ไปหาเขามาหา
ฮะ เขามาหาเองเลยเหรอ
ใช่ก็แบบเจอกันอ่ะก็แค่มาเจอกันอะไรเงี้ย
แล้วทำยังไงเขาถึงมาหานี่เดี๋ยวมีผู้ชายหลายคนสงสัยนะว่าเฮ้ยพี่ครับผมไล่ตามจีบผู้หญิงไม่ได้สักทีแต่ว่าแอดพูอยู่ดีมีผู้หญิงมาหาเลย สอนเขาไงดี
เอาจริงๆนะคนเนี้ย ชอบมากนะ พูดตรงๆว่าตอนแรกชอบมาก
หมายถึงภูชอบเขา
ตอนแรกชอบมาก
อืม
แล้วก็แบบ ก็ด้วยความที่เราไม่เหมือนเวอร์ชั่นเมื่อก่อนอะเวลาการ attraction ของเรามันก็จะเปลี่ยนไป พูดตรงๆเลยพูดแบบเหมือนกำปั้นทุบดินเลยก็ attraction นั่นแหละ SMV นั่นแหละเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด
คือบอกเลยนะครับผู้หญิงชอบเราในช่วงแรก stage attraction เนี่ยด้วย SMV เท่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับ SMV ล้วน
แล้วมันจะ flow
ๆแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือความดีไม่เกี่ยวนะ ตอนแรกเนี่ยในช่วงแรกที่เราเจอกันเนี่ยเขาไม่ได้ดูว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้เป็นคนดีที่สุดรักเรามากที่สุดเพราะฉะนั้นเราต้องรักเขา ไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่แบบนั้นครับ ดูที่ SMV ล้วนๆครับแล้ว SMV มีอยู่8ข้อนะครับถ้าใคร อยากที่จะรู้ว่า8ข้อนั้นมีอะไรนะครับใครยังไม่รู้นะครับย้อนกลับไปดู EP ก่อนๆได้
เมื่อกี้นึกออก เนื้อหาในคอร์สข้อ3ใช้เยอะๆบอกได้เท่านี้
ข้อ3คือ pre-selection นะครับ
อยากรู้เคล็ดลับไปลงคอร์สครับอันนี้จริงๆคือตรงข้อ3ที่เราเน้นเป็นพิเศษเลยข้อ3เลย
ใช่ครับเพราะว่าข้อ3สำคัญ3 3 4แล้วก็8
เป็นเหตุให้เขาอยากเจอ
ใช่ถูกต้อง pre-selection นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีพูด pre-selection ด้วยนะครับโอเคเรามาเข้าถึง topic กันดีกว่า topic ของวันนี้ก็คือ
คือ
อะไร <laughs> คืออะไรวะ
ไปสับตะไคร้กันยังเนี่ยสับตะไคร้กันยัง
เดี๋ยวก่อนใครยังไม่ได้ subscribe ก่อนนะครับเพราะว่า
อืม
YouTube เนี่ยเป็น blue pill นะครับบางครั้งเราไม่สามารถพูดในสิ่งที่มันเป็น red pill ได้นะครับก็
ในมุมที่เจาะลึกอ่ะ
ในมุมที่เจาะลึกจริงๆเนี่ย
อืม
ใครอยากที่จะ รู้จริงๆเนี่ยก็ subscribe ไว้ก่อนแล้วก็ไปลงใน Line Open Chat นะครับ
ใช่แล้วคุณจะเปลี่ยนไปนะครับ
ใช่ครับโอเคมาถึง topic นะครับ วิธีทำให้ผู้หญิงคิดถึงคุณตลอดเวลา
อ่า
อันนี้หมายถึงในช่วงแรกนะอย่างที่เราบอกว่า attraction มี4 stage นะครับเราพูดถึง attraction ในช่วง เริ่มต้นที่เขายังไม่รู้ SMV เรา นะครับข้อที่1คืออะไรรู้ไหม
ข้อที่หนึ่ง คือ
ข้อที่1คืออะไร คือต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราจะให้ผู้หญิงคิดถึงเราเนี่ย เราจะต้องทำในสิ่งที่ฝรั่งเรียกว่า emotional connection
Emotional connection
รู้จักไหม ศัพท์ภาษาอังกฤษอีกแล้วภูบอกว่ากูต้องเรียนภาษาอังกฤษกันมั้งเนี่ย
emotional แปลว่าอารมณ์
ใช่ connection แปลว่า
connect
ผูกพันกัน connect กัน
อ๋ออารมณ์ connect กัน
เชื่อมติดกัน
อ่า
แต่ว่า ถ้าเราพูดถึง emotional connection เนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้ไประบายความรู้สึกกับผู้หญิงนะประมาณว่า <laughs> เธอเราอกหักมา ช่วยปลอบ
ฉันคิดถึงเธออารมณ์เยอะๆ <laughs> อย่างเงี้ย
ฉันคิดถึงเธอเธอรักฉันเถอะ อย่าไปทำนะครับอย่าไปโชว์ความอ่อนแอระบายให้ผู้หญิงแบบนั้นไม่เอานะอย่าเป็นผู้ชาย sensitive เพราะว่ามัน
จบ โอ้ no
ธรรมชาติ โดยของผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ชอบผู้ชาย sensitive เขาชอบผู้ชายเข้มแข็งนะครับคราวนี้เราจะมาบอกว่า จะให้ผู้หญิงคิดถึงเราเนี่ยต้องมี emotional connection
อืม
ก็คืออย่างแรกเลยคือเราต้องโชว์สิ่งที่ภูบอกว่าเป็นข้อ3
ข้อสามpre-selection
ซึ่งก็คือ pre-selection นะครับ pre-selection หมายความว่าไงครับภูเผื่อสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเพิ่งดูเราคลิปแรกอะไรแบบนี้
คือเป็นผู้ชายที่มีสาวๆคือแสดงออกว่าเรามีสาวๆมาจีบมาไล่ตามเยอะอะเหมือนร้านที่อร่อยอะคนก็แบบเฮ้ย
อืม
คนที่
อืม
คือสาวก็จะถูกโน้มน้าวไปจากตรงนี้ได้ผู้หญิงก็จะตัดสินเราจากตรงนี้ด้วยว่า
อืม อืม อืม
เฮ้ยเชี่ยผู้ชายคนนี้แม่งมี value ว่ะ อืม
อืมพูดง่ายๆก็คือเราเป็นที่ต้องการของผู้หญิงคนอื่นๆหรือเปล่า
หลายๆคน
ถ้าเราเป็นที่ต้องการผู้หญิงคนอื่นๆ
ยิ่งดี
ผู้หญิงคนที่เราจะจีบเนี่ยเขาก็จะถูกโน้มน้าวให้ชอบเราตามไปด้วย
ใช่ครับ
ครับนั่นคือ pre-selection
อ่า
พี่จะเล่าอะไรให้ฟังในเรื่องนี้หลายปีแล้ว pre-selection เนี่ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่พี่เรียนตอนนั้นพี่ยังไม่รู้จัก pre-selection นะยังใช้ไม่เป็น
อืม อืม
ก็ พี่มีแฟนอยู่แล้วตอนนั้นเรียนมหาลัยหนึ่งนะครับมีแฟนอยู่แล้วแต่แฟนไม่ได้เรียนกับพี่แฟนอยู่อีกมหาลัย
แฟน อืม อ้าว
พี่ก็ไปเรียนใช่ไหมแล้วตอนเย็น
อืม
เนี่ยแฟนพี่ก็มาเจอพี่พอดี
อ๋ออ่า
แล้วก็เราก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนกันก็จะมีผู้หญิงที่ชอบพี่อยู่ด้วย
อ่า อ่าอ่า
แต่ตอนนั้นพี่ไม่รู้ว่าเขาชอบพี่
อ๋ออ่า
ได้ป่ะแล้วแฟนพี่ก็มาคุยกันแล้วพี่ก็ บอกโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะ ไปส่งแฟนก่อนพี่ก็จูงมือแฟนพี่กลับบ้านขับรถกลับบ้าน
อืม
รู้ไหมอะไรเกิดขึ้นคืนนั้น
อะไร
ผู้หญิงในกลุ่มพี่อ่ะ ที่เขาแอบชอบพี่อยู่
อืม
โทรมาหาพี่เลยเว้ย
อืม
ทั้งที่ไม่เคยพี่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าเขาชอบพี่
อืม
แต่พี่ก็จะบอกว่าเขาโทรมาหาพี่ก็บอกว่า ตุนมีแฟนแล้วเหรอทำไมไม่เห็นบอกเราเลย
อ
อะไรเงี้ยเหืมือนกับว่าพยายามที่อยากแบบ
ม
เฮ้ยเธออย่าแบบเธอเลิกกับเขาได้ไหมหรือว่าเธอมาคบเราได้ไหมมันถึงขั้นนั้นเลยนะ
อืม
พี่ก็จะบอกว่า pre-selection เนี่ยข้อ3เนี่ย มันเป็นพลังที่แบบ โอ้โห
อำนาจของดอนฮวน
คือ จะเรียกว่าไม้ตายก็ได้นะ
อ่า
คือถ้าเราทำให้ผู้หญิงเขารู้สึกว่าเราเป็นที่ต้องการของผู้หญิงคนอื่นนะ ผู้หญิงคนนั้นจะโดนโน้มน้าวให้ชอบเราตามไปด้วยและชอบเรามากยิ่งขึ้น ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยโทรหาพี่เลยต้องโทรมาหาพี่เลยนะคืนนั้น
อืม
นั่นน่ะคือ emotional ที่เราสามารถ ทำให้ผู้หญิงรู้สึกถึงอารมณ์ได้เข้าใจปะ
อืมอืม
คือ emotional ที่พี่บอกนั่นแหละคือการที่เราเข้าไปอยู่ในหัวสมองเขา
คือหลักๆก็คือทำให้ผู้หญิงรู้สึกถึงอารมณ์ คือให้ผู้หญิงรู้สึกให้ได้ใช่ไหมล่ะหลักๆอ่ะ
ใช่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกให้ได้ผู้ชายบางคนคิดว่า จะต้องทำให้ผู้หญิงรู้สึกดีอย่างเดียว
อืม
happy อย่างเดียวก็เดี๋ยวผู้หญิงจะชอบเราไม่ใช่ครับ ต้องทำให้ผู้หญิงรู้สึกหลายๆอารมณ์
หลายๆอารมณ์
ใช่ดีบ้างคิดถึงเราบ้างเศร้าบ้างงอนหรือว่าได้รับการยอมรับคือมันเป็นอารมณ์แบบนี้เหมือนที่ภูบอกเมื่อกี้ภูพูดกับพี่ก่อนมาอัดพอดแคสต์ว่าไงนะ ถ้าเราทำให้ผู้หญิงรู้สึกหลายๆอารมณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
มันก็เกิดก็ผู้หญิงก็จะแคร์เราแล้วผู้หญิงเขาก็จะแบบรู้สึกว่าเออผู้ชายคนนี้คือคนที่ คือเหมือนยังไง มี value สำหรับเขาอ่ะ มันมีความหมายกับเขาอ่ะ
คือยิ่งเราทำให้ผู้หญิงรู้สึกหลายๆอารมณ์เราก็ยิ่งเข้าไปอยู่ในหัวเขามากขึ้น
อ่า
นึกออกป่ะแต่ถ้าเราทำให้เขา happy อย่างเดียวเขามีแค่อารมณ์เดียว
อ่า get
เวลาเขาคิดถึงเราเนี่ยเขาคิดถึงแค่อารมณ์นั้น แต่ถ้าเราทำอารมณ์ที่มันขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ได้นะโอ้โห
ปรากฏ
ผู้หญิง
ผู้ชายบางคนมาบางวันมาเฮียเลยเฮ้ยบางอีกวันสวัสดีครับ <laughs> อย่างนี้ก็ไม่เอานะ
ไม่ได้มัน
ไม่ได้นะสุดโต่งเกิน
อันนั้นมันสุดโต่งเกินไปนะครับเดี๋ยวถ้าใครเรียนกับเราจริงๆเนี่ยจะรู้ลึกๆว่าจะต้องทำยังไง
อ่า
นะครับแต่อันนี้ก็บอกกันคร่าวๆก่อน
ครับ
ข้อ2ที่ทำให้ผู้หญิงคิดถึงเรานี่ก็คือการที่ให้ผู้หญิงลงทุนในความสัมพันธ์
อ่า
ผู้แต่ก่อนอะตอนที่เรายังเป็นบูพิวกันอยู่จำได้ไหม ใครเป็นฝ่ายลงทุน
เรา
เรา <laughs> ผู้หญิงต้องทำอะไรไหม
ไม่ต้องนะ <laughs> ไม่ต้องเลยจริงๆ
ผู้หญิงยืนเฉยๆแต่งตัวแต่งหน้าทาปากสวยๆแล้วให้เราลงทุนเราต้องไปรับไปส่ง พาไปกินนู่นพาไปนี่ ลงทุนทั้งเงินทั้งเวลาทั้งพลังงานลงทุนทุกอย่างเราเป็นฝ่ายลงทุนอย่างเดียวและนั่นคือสิ่งที่ผิดเพราะว่ามันคือเฟรมที่ไล่ตามผู้หญิง
ใช่แล้วเราต้องตามเอาใจผู้หญิงทุกอย่างแบบ
อืม
ถ้าเขางี่เง่าอะไร อ้อนแบบ เชี่ยโคตรอ่อนแอคือมองภาพตัดไปตอนนั้นรู้สึก
อืม อืม
เชี่ยนี่กูทำคนที่เขาเคยชอบกูจากเอาพูดตรงๆเขามาชอบหน้าตาแอดในช่วงแรก attraction ในช่วงแรกนะแต่ด้วยความที่แอดอะ
อืม
แม่งตรงเนี้ยเราไม่มีเสน่ห์ไม่มีรู้ไม่รู้เรื่องเฟรมไม่รู้อะไรพวกนี้เลยนะ
อืม
ทำให้หลายๆครั้งแอดพลาดในตอนนั้น
อืม
พูดตรงๆเลยว่าพลาดบ่อยมาก
ถึงแม้เขาจะชอบในช่วงแรกแต่พอเวลาเราแสดง value ออกไปว่าเรา value ต่ำผู้หญิงก็ไป
ใช่
ถูกไหม
พูดง่ายๆคือแสดงออกแบบไม่มีเสน่ห์
อืม
ผู้หญิงก็ ไม่ชอบเรานาน อ่า
พูดง่ายๆเลยว่า ในช่วงแรกอ่ะเขาต้องการที่จะไล่ตามผู้ชายไม่ได้ให้ผู้ชายมาไล่ตามเขาเขาอยากจะได้คนที่เขาไล่ตาม
อืม อ่า
ถ้าเราไม่ให้เขาลงทุนอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเขาได้ของไม่ดี
อ่าโอเคมีเหตุผลเห็นไหม
ใช่ป่ะเขาได้ของถูก แต่ถ้าเราให้เขาลงทุนให้เขามารับเราบ้างหรือว่าจะต้องแบบปรับตารางชีวิตเพื่อมาเจอเราบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ให้เขาลงทุนอะไรบางอย่างคือได้เรายากขึ้นอ่ะ ใช่ป่ะการให้เขาพยายามให้เขาลงทุนในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะทำให้เขาน่ะรักเรา
อืมอืม
นะครับ
คือ พี่กำลังจะบอกว่ามันมีมุมที่ว่า ก็เหมือนเตะบอลอะที่เราเคยคุยกันอะ
อืม
เราเตะให้เขาฝ่ายเดียวแล้วถ้าเขาไม่เล่นด้วยไม่เตะกลับมาเลยความสัมพันธ์มันก็ไม่เดินหน้าก็ไปไม่ถึงหน้าประตู
เออ ถูกต้อง ถูกต้องครับ อย่างที่ภูบอกมาดีมากเลยเดี๋ยวพี่ตบมือให้ นะครับ ตบมือให้ก่อน แป๊บนึง อันไหนวะ
<laughs> มีความเอฟเฟกต์ล่าช้านิดหนึ่งนะคะ
หาเจอแล้ว
เจอแล้วโอเคครับ โก้โก้อันนี้คือเตะเข้าโกแล้ว
คือผู้หญิงอ่ะเขาอยากจะได้ของดี
อืม
นะครับของดีนี่หมายความว่าเขาจะต้องพยายามเพื่อได้มันมาสิ่งไหนที่เขาไม่ต้องพยายามได้มันมาแสดงว่ามันคือของไม่ดีมันคือแบบมันไม่มีค่า
ก็เหมือนจ่ายเงินซื้อกระเป๋าราคา20 บาทกับจ่าย1,000อ่ะเอ้ยกับจ่าย100,000อ่ะ
อืม อืม
เขาก็ต้องเก็บไอ้แสนไว้บนหิ้งหรือกอดไว้นอนกอดไว้อย่างดีเลยแต่ไอ้50
อืม
บาทเขาก็อาจจะทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้
ถูกต้อง ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นอยากจะจีบผู้หญิงสวยให้ติดนี่เราพูดถึงผู้หญิงสวยๆด้วยนะ
ผู้หญิงสวยๆ high value
ไม่ ใช่ผู้หญิงที่แบบระดับธรรมดาคนที่ป๊อปป๊อปมากๆนะเราต้องจีบแบบนี้
อ่า ผู้หญิง SMV สูง
นะครับเขาอยากเพราะเอางี้ <laughs> เอาบอกพูดเลยแล้วกัน ผู้หญิงคนที่สวยๆอ่ะเขามีผู้ชายตามเยอะแยะเป็น10เป็นร้อยเป็นพันคน
จริง
อยู่แล้วในชีวิตเขาไม่ได้ต้องการผู้ชายพวกนั้นโอเคไหม
อืม
เขาอยากจะได้คนที่เขาไล่ตามคนที่เขาต้องพยายามเพราะนั่นหมายความว่าเขามี
อืม
value สูง
มีเคสที่เคยคุยโทรศัพท์กันผู้หญิงคนนี้อยู่ประมาณ9ก็คือนางก็แบบว่าที่ให้รูปพี่ดูอะ
อ่ะกูจะพูดอะไร 9 เลยนะ
คือ คนชอบเยอะมากนางก็บอกว่า เราก็ถามไปไม่เบื่อเหรอเนี่ยมีผู้ชายเข้ามาแล้วแบบพยายามใส่หน้ากากทำความดีก็ชมมา พี่ หนูเจอทุกวันหนูแบบเบื่อมากคือเขาพูดจากใจจริงเลยว่าเออเขาไม่ได้ชอบผู้ชายแบบนั้นเลย อ่า
แฟนพี่ก็เป็น
อืม
แฟนพี่ก็ได้รับคำชมจากผู้ชายมากมายใน Facebook ทุกวัน แล้วเขาก็เอามาให้พี่ดูบางคนถึงขั้นนี้เลยนะประมาณว่าแค่ได้เห็นหน้าคุณ
อืม
<laughs> ผมก็มีกำลังใจในการทำงานเฮ้ย
ใช่
มันเป็นถึงขั้นนั้นเลยเหรอแค่ได้เห็นหน้าผู้หญิงก็มีกำลังใจในการทำงานมันเกินไปครับ
อืม
มันไม่ใช่นะครับคุณไปไล่ตามผู้หญิงมากขนาดนั้นน่ะ
ไปบูชาเกิน
คุณเป็นคนไม่มีค่าครับผมบอกได้เลย
อืมเก็ตเขาไม่เอา
เพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยพยายามวางตัวให้เขาไล่ตาม มีเฟรมและเราจะบอกอย่างเจาะลึกในคอร์ส
อืม
SMV Secret นะครับว่าเรามีเฟรมที่เขาให้ผู้หญิงไล่ตามกันยังไงในช่วงแรก
ใช่
นะครับถ้าใครอยากรู้ก็ติดต่อกันมาได้
อ่า ครับผม
นะครับ ส่วนข้อต่อไป
อ่า
ข้อ3ก็คือการที่เรา qualify ผู้หญิง
อ่า
qualify เดี๋ยวอธิบายกันให้ผู้อธิบายว่า qualify มันคืออะไรเผื่อบางคนไม่เข้าใจ
qualify ก็คือการที่ว่าเรามีมาตรฐานที่สูงไม่ชอบใครง่ายๆเธอต้องมา
อืม
ไล่ตามเธอต้องมาตามเฟรมของเราอะไม่ใช่แบบว่าเราต้องไปตาม
อืม
qualify ของเราคุณจะต้องอย่างนี้ส่วนใหญ่เราจะเจอใช่ไหมยิ่งผู้หญิงสวยเยอะแบบ
อืม อืม
อุ้ยทำไมอย่างเงี้ยอุ้ยทำไมไม่พาไปกินอุ้ย
อืม
เออ คือโอ้โหสารพัดเพราะฉะนั้นเราต้องมีมาตรฐานของเราเหมือนกันเอ้ยคุณมีค่าเราก็มีค่าเรา
อืม
คุณก็ต้องมาทำอย่างนี้ไม่ใช่ผมจะชอบคุณง่ายๆ คุณแค่สวยเอง
อืม อืม
คุณแค่สวย
บางครั้งพี่พูดยังไงรู้ไหม
อืม
พี่บอกถามผู้หญิงนะ พี่บอกว่าพี่รู้นะว่าหนูสวยมากแล้วมีผู้ชายไล่ตามมาก
ใช่
แต่ว่าหนูอ่ะ มีข้อดีอะไรอีกที่ไม่ใช่ความสวย <laughs> พี่ถามอย่างเงี้ย
ทำงี้เลยเหรอ
<laughs> พี่ถามหนูอ่ะมีข้อดีอะไรอีกที่ไม่ใช่ความสวย
โคตร อ่า
เขาก็แบบอึ้งๆแล้วเขาก็นึกประมาณว่า หนู หนูจิตใจดี <laughs> หนูทำกับข้าวเป็น <laughs> หนูอะไรเงี้ยนั่นน่ะคือการให้เขา qualify ทำตามมาตรฐานที่เรากำหนดเรากำลังจะสื่อให้เขารู้ว่าเฮ้ยแค่ความสวยอย่างเดียวมันไม่พอ
อ่า
โอเคไหมนี่คือผู้ชายที่มีคุณค่าสูงเขาจะ qualify ผู้หญิงแบบนี้ความสวยอย่างเดียวไม่พอเพราะรู้ไงไหมว่าผู้หญิงสวยๆมีเยอะแยะครับ
จริง
ผู้หญิงสวยๆคุณไปเปิดดูเลยใน Facebook อ่ะคุณเปิดไม่เกิน10วินาทีก็คุณก็เจอละ
อืม
คุณเดินไปหน้าบ้านตามห้างเนี่ยหรือว่าตามตลาดเนี่ยแป๊บเดียวคุณก็เจอละผู้หญิงสวย
แล้วแบดบอยเขามีข้อนี้นะ หลายๆคนน้องถามคือก็พูดง่ายคือในชีวิตก็เจอผ่านผู้หญิงมาเจอมามากมายก็เนี่ยก็จะแบบแพ้เพลง bad boy มากเพราะ bad boy มันมีเขามีมาตรฐานของเขา
Bad boy มัน qualify ผู้หญิงไง
ใช่
คือผู้หญิงต้องมาทำตามมาตรฐานที่มันกำหนด
อืม
เธอต้องห้ามแต่งตัวอย่างนี้ เธอต้องมาคุยกับฉันเวลานี้เธอต้องทำอย่างนี้อย่างนั้น
ใช่
ผู้หญิงเห็นไหมว่าผู้หญิงไล่ตาม bad boy อยู่ตลอด
คือ bad boy จะเด็ดขาด
เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวกว่าส่วนถ้าเป็น nice guy ยังไงอ๋อไม่อยากแต่งตัวอย่างนี้เหรออ๋อได้จ้ะได้ตามใจค่ะโอเคเอาที่หนูสบายใจ
ตาม โอ้ยหนูสวยมากเลยวันนี้คุณช่าง บอบบางโอ้ยอะไรเงี้ยอัน inner เยอะไปหน่อยหนึ่ง
คือไอ้ผู้ชาย nice guy เนี่ยมันไม่มีมาตรฐานเพราะนั้นผู้หญิงจะเห็นว่าเขาคุณค่าต่ำนะครับส่วนไอ้ผู้ชาย
อ่า
bad boy อ่ะมันมีมาตรฐาน ในการชอบผู้หญิงมันอยู่เพราะฉะนั้นผู้หญิงจะรู้สึกว่าโอ้ bad boy มัน value สูงกว่า
แมนหนักแน่นอยู่สูงกว่าฉันฉันต้องแบบเฮ้ยเพื่อให้ได้เขามาฉันต้องเปลี่ยนให้เขาเป็น
ใช่
nice guy ให้ได้
ใช่ใช่มันจะมีข้อความท้าทายอยู่นั้นด้วยซึ่งมันก็นำมาสู่ข้อ4
โดยบังเอิญ
โดยบังเอิญ
อีกแล้วหลายครั้งบังเอิญตลอดนี่ไม่ได้เตรียมกันนะครับ
โดยบังเอิญนะครับ
อืม
ก็ข้อ4เนี่ยพี่ก็บอกเลยว่าในช่วงแรกนะ ในช่วงแรกเนี่ยอย่าทำให้ผู้หญิงรู้สึก ว่า เดาทางได้ว่าเราเป็นคนแบบนี้หมายความว่า อย่าโทรไป หาในเวลาเดิมๆทุกวันอย่าไลน์หาเขาฝันดีนะทุกคืนหรือว่าสวัสดีตอนเช้าทุกวันอย่างเงี้ยอย่าทำอะไรที่มันเป็น
อืม
pattern
เป็น routine อย่างนั้นใช่ไหม
เป็น routine ในช่วงแรกนะนี่ไม่ได้พูดถึงในช่วงที่คบกันแล้วนะ ในช่วงแรกเนี่ยผู้หญิงเขาอยากจะรู้สึกว่าคิดถึงเราว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาทำอะไรอยู่เนาะตอนนี้เอ๊ะทำไมวันนี้เขายังไม่ไลน์หาฉันเลย
อืม
ผู้หญิงอยากจะรู้สึกอย่างนั้นครับ ถ้าคุณทำให้ผู้หญิงรู้สึกอย่างนั้นได้ผู้หญิงจะชอบคุณครับ
อืม get พี่แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายที่
เพราะฉะนั้น ว่า
SMV ที่สูงถึงแล้วเธอชอบ SMV เป็น routine ได้ใช่ไหม
ถ้าเป็นผู้ชาย SMV สูงเราสามารถเป็นรูทีนได้นิดหน่อย แต่ก็เหมือนที่ภูบอกเมื่อกี้ว่า
อืม
ถ้าเราเป็น nice guy มากเกินไปเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงก็เห็นว่าค่าเราต่ำผู้หญิงก็ value ต่ำอยู่ดี
value ต่ำ และอ่อนแอ
และอ่อนแอ การเป็น nice guy เนี่ยค่อยทำ หลังจากที่คบกันไปแล้ว
นานแล้วด้วยใช่ไหมต้องแบบ stage ที่แบบสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างนี้ด้วย
ถ้าให้พี่ถ้าถามพี่นะพี่ก็คิดว่าต้องนานพอสมควรคือ สมมุติเราเข้มแข็ง9ครั้งเราอ่อนแอได้ครั้งหนึ่งเอางี้ดีกว่า
อ่า
เข้มแข็งได้9ครั้งแล้วอ่อนแอได้แค่ครั้งเดียว
อนุญาตน้อยเนาะ
น้อยครับเพราะว่าธรรมชาติผู้หญิงไม่ชอบคนอ่อนแอ
<laughs> คำไหน Nature จัด
Nature is amoral.
จัดจัด
Nature is amoral. Nature is amoral. Nature is amoral เนี่ยก็เป็นคอนเซปต์ของการที่บอกว่า ธรรมชาติเนี่ยมันไม่สนความดี
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราไปทำดีตอนแรกมันไม่เกี่ยว <laughs> มันไม่เกี่ยวกันที่พี่พูดทุก
อืม
EP เลยเนี่ย
จริง
ตอนแรกมันไม่เกี่ยวกับความดีนะครับผู้หญิงไม่ได้คิดแบบว่าโหคนนี้ดีที่สุด โอ้โหเป็นคนที่พิสูจน์ความรักแท้ให้ฉันได้เห็นเพราะฉะนั้นฉันต้องรักเขาตอบแทน ไม่มีผู้หญิง SMV สูงคนไหนคิดแบบนี้ครับ
จริงอันนี้ในชีวิตก็เจอแบบแล้วเราก็เคยทำแบบนี้กันมาเป็นเจ้าพ่อแบบเธอคือที่สุดนางฟ้าในดวงใจ
เราก็ทำแบบนี้กันมาเป็นพันๆครั้ง ผู้ชายคนอื่นที่เราสอนก็ทำแบบนี้เป็นพันๆครั้งก็แห้วผู้ชายฝรั่งมันก็ทำแบบนี้มันก็แห้ว
ใช่ อืม
ผู้ชายทั่วโลกทำแบบนี้แห้วทุกอย่างครับเพราะฉะนั้นมันเป็นแพทเทิร์น
จริง
มันเป็นธรรมชาติของผู้หญิงที่เขาไม่เอา
ส่วนใหญ่
nice guy
อืม
เขาไม่เอาคนที่บูชาเขาเขาเอาคนที่เขาสามารถที่จะชื่นชมได้
หรือเขาอาจจะเอาแต่แป๊บเดียวอาจจะมี SMV ข้อใดข้อหนึ่งที่แบบเอ้ยรู้สึกชอบเสน่ห์ตรงนี้ว่ะ
เออ
แต่ก็จะอยู่ได้ไม่นานอืม
ใช่มันอาจจะแค่แป๊บเดียวถ้าเรามี SMV สูงอ่ะพูดง่ายๆว่าเราต้องคงสถานะ <laughs> เข้าใจไหมคงสถานะว่าเราเป็นผู้นำเหนือกว่าเขาอยู่เสมอในความสัมพันธ์มันถึงจะไปรอด
อ่า
เพราะเมื่อไหร่ที่ผู้หญิงรู้สึกว่าเขาเหนือกว่าคุณนะ เขาจะเริ่มรู้สึกว่า โอ้ยเขาไปหาคนอื่นดีกว่าเขาจะรู้สึกไม่มั่นคง
อืม
เข้าใจป่ะ
แล้วยิ่งสมัยนี้ไปง่ายด้วยพูดเลย
ถูกต้อง
ง่ายมาก
ถูกต้องครับในการเข้ามาของโซเชียลมีเดียนั่นคือข้อ4เดี๋ยวเสริมอีกนิดนึงนะข้อ4เสริมอีกนิดนึง
อืม อ่า
ก็คือ สมมุติ ว่าเขาไลน์หาเราใช่ไหมเราอย่าตอบแบบตอบกลับไปทันทีทุกครั้งอย่างนี้ไม่เอา
อืม อืมอืม
เพราะมันหมายความว่าเราเนี่ยไม่มี ธุระหรือว่าไม่มีสิ่งสำคัญอย่างอื่นที่จะไปทำเลยนอกจากเฝ้านั่งเฝ้าตอบเทค ตอบแชทเธออยู่ทุกวัน
อืม
ไม่เอาสมมุติเขาไลน์มาหาตอนเช้าเรายุ่งเราตอบไปได้เราไปตอบเขาตอนเย็นก็ได้ แล้วบอกว่าเอ้ยขอโทษทีนะขอโทษทีวันนี้ยุ่งมากๆเลยติดงานเดี๋ยว
อืม
สองทุ่มเดี๋ยวจะโทรหานะ
อืม
อย่างนี้ดูเป็นผู้ชายที่มีคุณค่าสูงกว่า
เก็ต
นึกออกไหม
แต่เราเมื่อก่อนเราจะทำกลับกันเราจะแบบเฮ้ยรีบตอบเฮ้ยเขาจะตอบมาแล้วอ่านเลยอ่านอ่านเลย
แต่ก่อนเรากลัวไงเรากลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวไม่ตอบทันทีเดี๋ยวผู้หญิงไปหาคนอื่น
อืมโอ้โหมันกลับกันทุกอย่างเลยนะ
นี่แม่งเป็นอย่างนี้อีก มันไม่ใช่เลยครับคนที่เขาอยากที่จะได้หรือคนที่เขาคิดถึงเนี่ยคือต้องมี value สูง และเราเนี่ยก็ไม่ควรที่จะแบบว่าเสแสร้งในการที่เป็นคนที่ยุ่งด้วยนะเราควรที่จะยุ่งทำเป้าหมายชีวิตจริงๆคือถ้าคุณมีเวลานั่งตอบแชทผู้หญิงทั้งวันนั่นคือคุณไม่ได้ยุ่ง
อืม ใช่
คุณไม่ยุ่งมากพอ
ประเด็นนี้โดนมากคือเคยคุยกับผู้หญิงนะโทรศัพท์กันนะ คุยแม่งจนช้ำคุยแม่งจนแบบโอ้โหมะม่วงเหี่ยวมะม่วงสุกอ่ะคือ
มะม่วงเหี่ยวเลย
คือแม่งแบบคิดว่าคุยเยอะแล้วดีไงอุ้ยคุยเยอะยิ่งสนิทเมื่อก่อนคิดงี้
เออ
เบื่อจนผู้หญิงอะพี่โอ้เดี๋ยวไปก่อนนะง่วงแล้วอ่ะถ้าผู้หญิงให้ผู้หญิงต้องอย่างนี้ตลอดทุกครั้ง
แล้ว เริ่มเบื่อ เริ่มเบื่อ
ใช่เขาจะรู้สึกว่าโอ้โหมึงนี่บุฟเฟ่สัตว์เลยนะเนี่ยเออ อย่าเป็นบุฟเฟ่
คือเสนอตัวฉันฟรีฉันว่างสำหรับเธอเสมออย่างเงี้ยไม่ดี
ใช่โทรมากี่ครั้งรีบรับรีบรับคือมัน
คือมันความน่าสนใจมันจะหายไปนึกออกไหมความสิ่งคือสิ่งที่มันมีค่าสำหรับมนุษย์อ่ะคือสิ่งที่มันได้มายาก
อ่าถูก
นึกออกป่ะมัน ผู้หญิงเขาอยากจะได้เรายากๆหน่อยเพราะเขาอยากจะรู้สึกว่าเขาได้สิ่งที่มันแพง
อ่า
นะครับสิ่งที่มันมีค่าเพราะฉะนั้นทำตัวให้มันแพงให้มันมีค่านิดหนึ่ง
ใช่
ไม่ใช่ว่าจะต้องไปไล่ตามเขาอยู่ตลอดต้องทำตามที่เขาต้องการอยู่ตลอดไม่ work ครับ
อืม
สำหรับผู้หญิงสวยๆนะครับ
สำหรับผู้หญิงสวยๆนะ
ครับ
ย้ำ
<laughs> ย้ำโอเคนั่นก็คือ4ข้อ
ครับ
นะครับที่เรา สรุปกันมานะครับมาสรุปกันหน่อยไหม
อ่าได้
ข้อแรกก็คือ สร้าง pre-selection ให้เป็นนะครับใครอยากรู้ว่าสร้าง
อ่า
pre-selection ยังไงมันมีอยู่6วิธีนะครับก็ไปลงในคอร์ส SMV กันได้
ครับ
ส่วนข้อ2ก็คือให้เธอลงทุนในความสัมพันธ์ให้เธอต้องพยายามได้เรามา
อืม
เพราะเธอจะเห็นว่าเราเป็นผู้ชายที่มีคุณค่า
ครับ
ข้อ3 qualify ผู้หญิงเหมือนที่ bad boy ทำครับส่วนข้อ4ก็คืออย่าทำอะไรที่มันเป็นรูทีน
อืม อืม
สม่ำเสมอตลอด
น่าเบื่อจืดชืด
เปลี่ยนบ้างพลิกบ้างพลิกแพลงบ้าง นะครับ
ให้คาดเดาไม่ได้บ้างว่าเอ้ย
ใช่
เขาก็ยังไม่ได้คือไม่ใช่ของตายอ่ะคี
พูดง่ายๆว่าให้เขาคิดถึงว่าเราทำอะไรอยู่
อ่า
ครับนั่นก็คือสิ่งที่เราสรุปกันนะครับ
ครับ
ใน EP นี้นะครับส่วนถ้าใครนะครับยังไม่ได้ ลงใน Open Chat นะครับแล้วอยากรู้ลึกรู้จริงกว่านี้
อ่า
นะครับก็ไปลงใน Line Open Chat กันได้เดี๋ยวจะขึ้น QR code ไว้ให้นะครับแล้วก็จะขึ้น description
อ่า
ลิงก์ไว้ใน description ด้วยนะครับสำหรับ
ครับ
EP นี้นะครับแอดตูนแอดภูไปก่อน
คลาส
ครับแล้วเจอกันใหม่ ใน EP หน้า
พี่
ฮะ
สโลแกนเรา
จงเป็นลื
ลืมสโลแกนพี่
มจะปิดซะแล้วโอ้ยสโลแกนต้องมาก่อนชั่วโมงนี้
สงสัยรีบไปเดท
<laughs> ไม่ใช่ ปวดฉี่จะรีบไปฉี่
<laughs> อ๋อ
จงเป็นผู้ชายที่ดีนะครับแต่ว่าอย่าเป็น
Nice guy
nice guy นะครับเราพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ